นี่ครับทริปนี้มาตกพงครับบ่อจาดิว ค่าคัน890ครับ นี่ครับผู้ร่วมชะตากรรม <laughs> เอากี่ตัวดีครับวันนี้
สภาพเอาให้รอดก่อน
นี่ครับ วันนี้เอามา3คันครับคันน้ำเช้า2คัน คันเก็บคันหนึ่ง มาดูครับวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงไม่ได้ตกกระพงมาเกือบปีแล้วครับ
งานวันนี้ก็พา
นี่ครับคนจองคันให้ครับ ดูหน้าไว้ก่อนครับก่อนตกดูหน้าไว้ก่อน เอากี่ตัวดีครับวันนี้
สองตัวพอหนูไม่ต้องเอาเยอะ
นี่ครับคนจะทีมครับณนนท์ครับ
บอกพวกกันบอกพวกกันครับบอกพวกกันเอาตัวเดียวพอเอาแค่พอกิน
นี่ บอกว่ากันเหยื่อมีกี่ตัวบอกเขาด้วย
นี่ครับ ที่กระพงบ่อจาดิวครับวันนี้
นี่ไอ้ถ่ายโปรยังโปร
ดูไหน
นี่โปรเบิร์ตไอ้นี่คือไอ้เบิร์ตปาวัดถ่ายหน้ามันไว้ถ่ายหน้ามันไว้ ระหว่างปลากับหอยไอ้เบิร์ตเลือกปลานะ นี่ดูหน้ามันไว้
นะครับเตรียมพร้อมครับเหลืออีก10 นาที เตรียมคันให้พร้อมครับ วันนี้ลนๆครับไม่ตกมาเกือบปีแล้ว แมตช์แรกในรอบปีครับวันนี้ ผลใกล้ครบนะครับเหลืออีก10 นาที นะครับเหลืออีก5 นาที นี่คันนำเช้า 12:20 ครับ ออนไลน์ดิวเลอร์ เซ็ตเบรกนะครับเดี๋ยวเบรกไหล
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาห้าเลย
ลืมเซ็ตเบรก เนี่ยเผื่อวางอยากกระโดดขึ้นมาแดกนะ ปลาไม่เคยโดน เราตะโกนเอาเลย
วิ่งตาแตกเลย
พร้อมครับ ชิบหายแล้วเงียบเงียบ
โอ๊ตปลาอยู่รอบข้างไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้านี่ ไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ข้างหน้านี่ นี่ไง ไอ้เหี้ยตีตั้งไก่อยู่ข้างหน้านี่ โอ้โหใส่แม่งมันเลยใส่นี้ แทบไม่ต้องปลดเลยใส่นี่ เอาละครับชุลมุนแล้วครับตอนนี้ ลงเป็นโดนครับ โอ้ยโอ้ยผ่านกันเละแล้วเว้ย ผันกันเละแล้วครับพันกันเละแล้ว เฮ้ยน้าใจเย็นนะ ยกเลย แม่งอยู่รอบบ่อวะ โอ้ยตัวน้อย โอ้โหมันที่พายเลยครับไซส์นี้ อุ้ย เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย ชิบหายแล้วเหยื่อหมด แต่เดี๋ยวบอกว่าแล้วคันเอามาน้อย ไอ้เหี้ยลืมปิดเบรกไอ้สัส อะไรวะเนี่ย
เล็กเอาเหยื่อที่ตัว
แล้วก็กลางบอลนี่
โอ้โหเย้ยพันกันเละเลย ชิบหายแล้วครับพันกันเละเลยครับ
ต่อ เห็นยัง
เหยื่อหมดครับเหยื่อหมด เหยื่อหมดครับเหยื่อหมด
เฮ้ยปลาปนกันเลยเหรอวะ
ฮะ พวกกูพันกันเละเลย ทันแล้วไม่ทันแล้ว แม่งพันกันเละเลย แหวนปล่อยไประวังล้มระวังล่นนะ บินชิบหายเลย แม่งลุงนี้เอามาสัก20หัว เดือดครับเดือด
นะมันนะตัวใหญ่อะ
ไม่รู้ครับ
ตัวใหญ่อะ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ หล่นไปหมดแล้ว อยู่ข้างหน้านี่ครับอยู่ข้างหน้า โอ้ยเละครับเละ มันกันเละแล้วครับ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ไม่เอาด้วยตัวเล็ก
โอ้ยเหี้ยตัวเบ็ดหัก ตัวเบ็ดหักเลยสัตว์ ชิบหายตัวเบ็ดหมด
อะไรวะ จะได้3 ตัวแล้ว
โอ้ เปลี่ยนเป็นลิปเลนนะครับ เปลี่ยนลิปเลนอะไรเงี้ยแม่งเหยื่อหมด อีสาย
นะเคาะแล้วเหรอครับ
ไม่ได้ขอย่อนเนี่ยแหละ สายไข่แม่งประพันแม่ง
ตาม
เอาแล้ว นั่นไง
ขโมยปลาตะเก่งดีกว่า
อยู่นี้แหละไอ้เหี้ย
<laughs> ได้ด้วย
บอกแล้วกัดอยู่นี้แหละไอ้สัส
<laughs> ขโมยปลาแล้วขโมยปลา <laughs>
เอ้าเดี๋ยวตาย
แม้ระวังปลาล่นน้ำ อันนี้ของใครวะเออช่างแม่งเถอะ
พลาดแล้วกูอะ
ทำไม ออกแล้ว ขโมยปลาครับ
เฮ้ย
ขโมยปลาครับ ขโมยปลาครับ <laughs> เอาโทรศัพท์เข้าครับโทรศัพท์เข้า
ฮัลโหลครับ ปิดไม่ว่าเอ้ยเปิดไม่ว่างมึงไปเลยกูตกปลาอยู่แค่นี้แหละเดือด
ติดสายใครไปแล้ว ติดสายของใครไปแล้ว พันเละเลยไอ้คัน
ตายที่ว่าแล้วก็ได้เอา
หนูพัน10ไหม
เกินแล้วครับ
แลกเลยแลกตัวใหญ่ตัวนึงพี่ดี
กบสกล ไอ้ไม่ใช่กบสกล <laughs> ไอ้นี่ปนิน เออใช่ใช่ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
เนี่ยถามอยู่เมื่อกี้แป๊บๆโดนอีกแล้ว
เสียตัดข้อ
เล่นอะไรเนี่ยคนเนี้ย เล่นอะไรเนี่ย ฮะ
มีเฉลยด้วยของใคร
ไหนคันนะไหนคัน
อ๋อผมแทนไลน์ครับ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ใจเลยสัตว์
ตอนบึงมันจะมี
แน่นอนว่ะ
ตัวใหญ่นี้บอก
โอ้
ได้เยอะยัง
10 กว่าตัวแล้วครับ โถ่ไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นอยู่ตรงนี้ไปไหม
ได้ขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ยเขาตัวน่ารักว่ะ
ค่อยๆดูค่อยๆ
เห็นแล้วกูอนาจใจว่ะตัวนี้
พบไหลคนดังก็เนี่ย
ปลามาใส่บ้างแล้วหรอ ปลามาใส่บ้างแล้ว
ยัง ปลามันจัน
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับ โอ้หน้าโอ้โห โทษครับโทษครับ
ตักป่ะน้องต้องตักไหม
ใหญ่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  โอ้โหนึกว่าใหญ่ ได้แล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม แรงมันดีเนอะน้องนะ
ขันอ่อนเลยแหละ ขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วครับรางวัลแรก ตัวละ100ครับ ไปแล้วครับหลังนะครับหลังนะครับ โอ้ไปกองหล่นกองหล่น
ได้ตังค์กลับบ้านอีกด้วย
ขอบคุณครับ
ผมครับ
เฮ้ยโอ๊ตได้เลยเหรอ
<laughs> ตรงนี้แหละที่จะเดินแล้ว
คิดว่ามันจะ work แล้วอยู่แล้วเหมือนกันเลยคิดว่าจะอยู่กับเจ้าแต่นี่มันเป็นไง
นี่ครับได้รางวัลมา100ครับ มีกี่รางวัลนะพี่นนท์20ใช่ไหม
20ครับไปแล้ว3
ซ้ำได้ไหม
ได้ เจี๊ยบดิ
<laughs> หวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ยเก้ากี่โมงเนี่ยพี่เจ
ฮะ
เก้ากี่โมงเนี่ย
นี่ก็ไปเรื่อยๆนะ ใส่ต้องไปแบบว่าเล็กๆจิ๋วๆมั้งแล้วแหละเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว
น้องมายังไง
มอไซค์
อ๋อ
แล้วเอากลับยังไง
สองต้องสองรอบ
ไม่กลับผม กลับยังอ่ะ
ฮะ
น้องจะกลับยัง
พี่จะกลับแล้วเหรอ
บ้า
ยังพี่ยังไม่กลับน้องจะกลับยังได้เอาขึ้นรถพี่ไปก็ได้
อ๋อ ผมเรื่อยๆ ผมเรื่อยๆ
อ๋อ
อุ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยได้เปิดสิงแล้วเว้ย
ได้เปิดสิ่งด้วยนะคันใหม่เหรอ
นี่ ขันตกกระสูบ นี่
อุ้ยมันเขี้ยว
เหมือนเคี้ยวเหมือนเคี้ยวก็ดีครับก็ดี
<laughs>
อี
ตัวเล็กโอ้โหแล้วกินกระดี่ด้วย
สุดยอด เคาะมาตั้งนานแล้วเนี่ยคันเนี้ย เอ้า โดนเฉย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เอากลับบ้านมาเลยให้เลยตัวเนี้ย <laughs> นี่เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน ฝีมือเว้ยฝีมือบอกแล้วเหยื่อหมาน นี่ คอหรือว่า ยกอ่ะ นี่ <laughs> ต้องนอนนะต้องนอน มาเอาเรื่องว่ะ ร้อยโอ้ยใส่ดีด้วย อะไรมาก็แป๊บเดียวได้แล้ว โดนสายปะไม่โดนนะ
อันนี้ก็ทาง
นี่กระชังสีดำ แน่นอนจัด กูเคาะตั้งนานแม่งไม่แดก <laughs> เอาเลยเต็มที่มาครับ กลับบ้านครับได้เวลากลับบ้าน ดูผลงานวันนี้ จะได้กี่ตัว กระชังขาดฟึบเรียบร้อย แต่คอนเทนต์แน่ครับเนี่ย ตัว20ได้ไหม20ได้ นี่ครับผลงานวันนี้ ประมาณ 15-20 ตัวได้ครับ นี่ครับจบทริปวันนี้ครับบ่อจาเดียวครับราชบุรี ได้มันครับช่วงเช้าน้ำเดือดสุดยอดเลยช่วงเช้าจั่วไม่ทันเลยเหยื่อหมด โอเคครับไว้เจอกันทริปหน้าครับ